ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผมพลุนะครับผมแล้วก็มีหลายรูปแบบที่เห็นตรงนี้นะผมแต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาจุดนะผมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารื้อประทัดเนี่ยรื้อพลุพวกนี้ดูนะผมว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา อันดับแรกนะผมเราก็เดี๋ยวเรามาดูประทัดแมงป่องก่อนเลยนะนี่ครับผมประทัดแมงป่อง30 นัดนะผมอันนี้กล่อง5 บาทหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม นี่เมื่อเราเปิดออกมาแล้วผมเราจะเจอกับแบบนี้นะ อันนี้นี่ถ้าผมโยนลงไปทั้งกล่องนี่คิดว่าน่าจะติดหมดหรือเปล่าไม่ติดนะผมเคยลองดูแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูประทัดแมงป่องกันก่อนนะฮะ นี่ครับผมมันจะมีจุดเชื่อมของมันอยู่ในจุดเนี้ย จุดที่เขา โอ้โหยังไม่ทันได้แกะข้างหลังมันเริ่มหลุดออกมาแล้วอ่ะพี่น้อง โอเค แนะนำว่าผมถ้าจุดไม่ติดนี่ <laughs> อย่าไปจุด3นะฮะ นี่ครับผม แกะออกมาครับผมแกะออกมา แกะออกมา เราก็จะเจอกับนี่แบบเนี้ย โอ้โห พี่น้องดูดิ ข้างบนสุดนี่สีดำๆนะ แล้วในส่วนนี้น่าจะเป็นดินปืนเนี่ยแล้วข้างในนี่คือข้างหลังสุดก็คือเขาอ่านไว้นะฮะ โอเค ข้างบนสุดก็อันเนี้ยไอตัวเนี้ย ตัวจุดชนวนนะฮะ นี่ครับผมประทัดแมงป่องนะผมเมื่อเราแคะออกมาแล้วจะเจอแบบนี้เองนะฮะโอเคทิ้งไปครับผม มาต่อกันที่นี่ครับผม นี่คือกระเทียมนะฮะกระเทียมนี่ครับผมที่เป็นแบบว่ายังไงนะ แบบเนี้ยนี่ไง ที่เราโยมปุ้มแล้วก็มันจะแตกนะเนี่ยผม นี่ไงแบบเนี้ยโอเคโอ้โหพี่น้องดูดิ นี่ครับผมนี่คือโอ้ยไม่แนะนำให้แกะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกิด มันจะแตกตรงนี้ได้นะพี่น้อง ก้อนหินที่อยู่ข้างในนี่คือบอกเลยว่าก้อนหินพิเศษนะผมเคยลองแกะดูแล้ว เอา มีวันอันตกนะฮะ เนี่ยผมก้อนหินแบบเนี้ยสวยมากเลยมันไม่ใช่ก้อนหินธรรมดานะแต่เป็นก้อนหินแบบว่าใสๆหน่อยแบบเนี้ย นะฮะดินปืนก็ไม่มีทำเนี่ยผมถ้าผมโยงแบบนี้จะเกิดไหมไม่แตกนะฮะพี่น้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองโยงแบบนี้ดูนะฮะ นี่ไงจะเกิดเสียงแบบนี้ครับผม แบบนี้ นี่โอเค เจ๋งไปเลยนะครับผม แกะกระเทียมเสร็จแล้วนะครับผมรอบนี้เรามาดูผีเสื้อกัน ผีเสื้อผมเคยลองจุดไปครั้งหนึ่งแล้วผมตั้งไม่ถูก ผมตั้งแบบนี้แล้วจุดเนาะ <laughs> แต่มีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ตั้งแบบนี้นะแล้วก็จุดแบบนี้ครับผมอันนี้คือตั้งแบบนี้แล้วก็ขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้มันจะขึ้นของมันเองแล้วนะผมอันนี้คือปีดผีเสื้อเนาะมันเหมือนผีเสื้อไงก็เลย นี่ไง เมื่อเราแกะออกมาแล้วผมโอ้โห แกะยากเว้ย น่าจะเป็นดินหมดอะครับดูดิ ดูดิ โห ข้างหลังครับผมโอ้โหลงแจนเลยนะฮะนี่มีแค่นิดเดียวเองอ่ะไกลมาหน่อยเดี๋ยวผมตักให้ดูนะ นี่ผมยังตัดไม่โดนดินนะนี่ครับผมโอ้โห อ่ะ โหแกะยากนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ไม่ออกว่ะ พี่น้องดึงใส่ชนวนออกมา อ่ะ เดี๋ยวเราลองตัดดูนะ โอ้โหเนี่ยผม ในส่วนนี้ไม่ใช่ดินปืนนะ เป็นสีดำๆแบบเนี้ย เจ๋งดีเว้ยผีเสื้อ โอเคมา รอบต่อไปครับผม ประทัดหมุนๆนะประทัดหมุนๆนี้ผมชอบมากเลยอ่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นประทัดที่ถ้าจุดตอนคืนนี่มันหมุนแล้วก็มันจะมีแสงแฟลกออกมาด้วยนะเหมือนเวลาเราเชื่อมไฟแบบเนี้ยโอเคนะผมนี่ผมอันเนี้ยถ้าเราจุดไฟแช็กอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมถ้าเราจุดแบบเนี้ย เนี่ยผมไอเนี้ยโคตรแรงเลยมาเป่าแบบนี้ผมมาเป่าที่มือเรานี่โหเจ็บเลยนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับผมอ่ะ ทำให้หมุนได้ไงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยดิ กระดาษนะเป็นกระดาษนะ นี่ไง โอ้โห สวยดีเว้ยโอ้โห เป็นดินอะไรวะเนี่ยโคตรแข็งเลยว่ะ ดูดิ ดูดิ แกะไม่ออกเลยเว้ย อ่ะ โอ้โหนี่ครับผม นี่คือประทัดหมุนๆนะผม เฮ้ย นี่ไงโหใส่ชนวนโคตรไอ้นี่เลยใหญ่มากเลยว่ะดูดิอ่ะลองตัดดูนะฮะ ข้างในน่าจะมีดินปืนเนี่ยตัวจุดอ่ะโอเค ประทัดหมุนๆผ่านไปแล้วไอเนี้ย ประทัดดอกไม้ไฟนะครับผมดอกไม้ไฟที่เหมือนไอตัวนี้ไงนี่ครับผมใครเคยเห็นบ้านแบบนี้ไอตัวเนี้ยคือจุดแล้วก็มันจะไอ้นี่ไงแบบว่าติดมาแบบนี้ไงอ่ะ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองแกะดูนะฮะ ไอตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเจอนะผมเพิ่งไปซื้อประทัดร้านประทัดมาแล้วก็เจอแบบเนี้ยดูดิ โอ้โหพุ้ย โอ้โหกระเด็นใส่ผมหมดเลยอ่ะ น่าจะมีแต่ตัวนี้น่าจะพิเศษตรงที่มันมีสีหรือเปล่านะนี่ไงเมื่อกี้ผมแกะสีม่วงเนาะนี่ผมสีเหลืองแบบเนี้ย ไอตัวนี้น่าจะมีสีนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองจุดดูหน่อยดิ ว่ามันจะสวยงาม ยังไงนะผมอ่ะ โอ้ลงมา โอเคไม่จุดละ เราไม่จุดแล้วผมต่อไปมาดูที่วิวปั๊มนะฮะเนี่ยผมวิวปั๊มนี่โอ้อันนี้แบบ1 บาทนะ ถ้าแบบ10 บาทนี่โคตรแรงเลยอะครับดูแกะออกมาแล้วก็จะเจอกับสภาพแบบนี้ครับผม อันนี้ทำมาจากพลาสติกแล้วก็โอ้โหนี่ไง เราจุดที่นี่แล้วมันจะไปกรอบแบบนี้โอ้โหนี่คือตัวที่วิ่งนะผมอ่ะ ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่า อันนี้เป็นพลาสติกอันนี้ต้องเล่นต้องระวังนะผมเพราะว่ามันอาจจะโดนคนแล้วนะไปใส่คนนี่ชิบหายเลยนะครับผม อ่ะ โอ้โห นี่ครับผมข้างใน จะมีดินด้วยนะ ทุกประทัดทุกรูปแบบมันใจนี่นะผม มีดินหมดเลยอะครับ อ่ะรอบนี้ ประทัด อันเนี้ย1 บาทเนี่ยแบบ2 บาทเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ ประทัด1 บาท2 บาทนี้ ไม่ยากครับผมนี่ไง เดี๋ยวผมลองทำให้อันนี้นะเพราะข้างในมีแต่ดินปืนนะฮะ อันนี้ถ้าเราแกะออกมาเราสามารถ ถ้าเราไม่เทดินปืนทีนะสามารถจุดต่อได้นะเนี่ยผมลองไปจุดแบบนี้นะเนี่ยผมเอาออกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ปิดฝาแบบไม่ต้องปิดแน่นะผมแค่วางลงไปแบบนี้ครับผม แล้วก็ จุดแบบนี้จุดแบบนี้ผม แล้วมันจะเกิดแบบว่ายังไงนะ เหมือนหนังญี่ปุ่นอ่ะที่เขาหายตัวที่มันมีแค่แสงแฝกออกมาแบบนั้นอ่ะพุแบบเนี้ยนะผมพี่น้องลองไปจุดแบบนี้ดูนะโอ้โหปีใหม่นี้ผมจุดแต่แบบเนี้ยนี่ครับผม นี่ตอนนี้เราเก็บใส่แล้วก็จุดต่อได้นะผม สุดท้ายสุดนะผม พุ30 นัดนะฮะนี่ครับผม พุ30 นัดนี่ เขาก็มีบอกนะผมว่าชี้ขึ้นทางนี้นะผม อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะพลุกันหน่อยดี นี่ ทำมาจากกองกระดาษนะฮะ ถ้าโยนลงไปกองไฟจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> โอ้ เราต้องแกะจากข้างบนหรือเปล่าวะ นี่ไงโอ้โห พี่น้องดูดิ ดูดิแม่งแกะยากชิบหายเดี๋ยวหันเลยนะฮะอ่ะ โอ้สายชนวนมาถึงข้างล่างสุดเลยนะฮะ โอ้นี่ไง ข้างล่างของข้างล่างสุดก็มีดินนะฮะโอ้โห นี่ โอ้มันจะเป็นสีสีเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดึงออกมาเฮ้ยดึงออกมาได้เว้ยนี่ไงนี่ไง โอ้สายชนวนยาวเพ่อันนี้ผมเก็บไว้นะไม่ขออันนี้ใช้นะนี่ไงเราเทออกมาครับผม โอ้โหแกะไม่ได้เลยว่ะพี่น้องเพราะว่ามัน โอ้โหมันอัดแน่นมากเลยว่ะอ่ะดูเศษนี่อ่ะ นี่ครับผมอ่ะนี่ฮะ นี่ครับผมอ่ะ โอ้โห มีอะไรเยอะแยะวะเนี่ย หักออกมาโอ้โหนี่ครับผม นี่ไง โอ้นี่ มีก้อนหินด้วยนะใช่ไหม หรือว่าก้อนหินที่มันไอ้นี่วะ เฮ้ยมีอยู่นะนี่ครับผม โอ้ ไอตัวเนี้ยคืออะไรวะ มีข้างในด้วยนะ นี่ครับผมโอ้โห อ่ะ และนี่ก็คือพลุ30 บาทพลุ30 นัด10 บาทนะผมนี่จะเป็นประมาณนี้นะผมพี่น้องผมแกะหมดแล้วบ้างครับผมเมื่อผมลองแกะประทัดที่ผมจุดเนี่ยลองให้ดูแล้วนะผมเป็นไงบ้างใครเคยลองแกะดูบ้างครับผมนี่ครับผมมันอยู่ข้างล่างผมนี่เองนะฮะนี่ครับผมแกะหมดแล้วโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ